การล้างผักสดแล้วก็ผลไม้ให้สะอาด ก่อนที่เราจะนำไปทานสดหรือว่านำไปปรุงอาหาร อันนี้สำคัญเลยนะคะ หลายๆท่านนะคะ เห็นว่าเป็นผักปลอดสารพิษแล้วไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ หรือว่าล้างแค่ผ่านๆน้ำก็พอ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นผักปลอดสารพิษก็ตาม มันจะมีพยาธิ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาด ที่แค่เลบอกว่ามันจะมีพยาธิเพราะอะไร เพราะว่ากว่าจะถึงมือเราเนี่ย มันผ่านมือพ่อค้าไม่รู้กี่คนต่อกี่คนนะคะเพื่อนๆค่ะ และบางทีผักปลอดสารพิษเนี่ยเขาจะปลูกด้วยมูลสัตว์ใช้มูลสัตว์ในการลด เพราะฉะนั้นมันจะมีพวกพยาธิตกค้างในใบอยู่แล้วค่ะ ขั้นตอนเลยนะคะก็ใส่น้ำในกระมังแบบนี้ ผักของแค่เลเนี่ยมันเยอะนะคะ ก็ใช้กระมังใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปให้เยอะได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำให้เข้ากัน และนำผักนะคะลงไปแช่ไว้เลยทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ วิธีนี้นะคะ รับรองสะอาดแน่นอน สะอาดกว่าการล้างเกลือ สะอาดกว่าการล้างน้ำเปล่าล้างผ่านๆอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อแช่ครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ทำการรินน้ำทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดอีกสัก หนึ่งถึงสอง น้ำ เพราะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยมันจะเป็นลื่นๆนะคะ ก็ล้างตรงลื่นๆออกให้หมด วิธีนี้สะอาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆค่ะ จากนี้นะคะเราก็นำผักของเราเนี่ยไปปรุงอาหารหรือว่าทานสดได้แล้ว แค่นี้ก็สะอาดแล้วค่ะ ก็เป็นวิธีการล้างทำความสะอาดผักง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ